สำหรับแมตช์ครูศิษย์คิดดีนะครับทั้งสองทีมนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของผมทั้งสองทีมเลยทุกๆคนนะครับ ยกเว้นว่าทีม The Comedian ที่มีคุณครู มาร่วมเล่นด้วยนะครับ เอ เอฟ ซึ่งเป็นทีมวางลำดับที่สองนะฮะจะเจอ Comedian เป็นทีมวางลำดับที่สี่ เราจะหาทีมที่ดีที่สุดของฝ่ายเรียลลิตี้โชว์ไปแข่งกับทีมที่ดีที่สุดของทีมดารานะฮะซึ่งได้ทีม Star Rider เข้าไปรอชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ที่เขี่ยบอลได้ก่อนนะครับ โดยเต๋านะครับเต๋า เอฟ แปด เต๋านัดจะเหินฟ้าแล้วเขี่ยขึ้นบัญชีปั๊บเชื่อพี่ เริ่มแล้วยิงตามพลาดยิงโอ้โห ลูกนี้เฉียดเฉียดออกไปนะครับลูกหมูส่งมาให้กับอาร์ตอาร์ตคืนให้กับลูกหมูนะครับ ลักกี้นะครับ ลักกี้ลิเกไทยนะ อาร์ตหมายเลขสิบเอ็ดเลี้ยงไป ส่งขึ้นไปให้ส่งไปให้ผู้รักษาประตูทีม ผู้รักษาประตูเอฟชื่อมีนนะฮะ ตอนนี้น้ำแข็งคืนมาเหินฟ้าส่งยาวไปออกไปข้างสนามนะครับ The Comedian ทีมหมายเลขสามทุ่มมา โหนพระเจ้าส่งให้กับลูกตั้มหมายเลขสี่ลูกตั้มมองหาเพื่อนคืนกลับมาให้อาร์ตอาร์ตเติมยาวไปให้โอ๋ลูกนี้ออกข้างสนามไปนะครับ The Comedian จะได้ เอ เอฟ จะได้ทุ่มนะฮะโดยไบรท์หมายเลขสิบ ไบร์ททุ่มให้น้ำแข็งน้ำแข็งคืนมาให้ไบร์ท ไบร์ทส่งยาวเข้าไปด้านหน้าให้กับเบนถูกกักไว้นะครับแม็กกี้ แม็กกี้ส่งให้กับคิงหมายเลขสาม แล้วก็ล้มไปอย่างนั้นสะดุดยอดหญ้าไปเองเรียกว่าแพ้ภัยเดิน เบนทุ่มให้น้ำแข็งนะครับ เอ เอฟ เจ็ดด้วยกัน ติดคิงนะครับ เอ เอฟ ได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่ง เอ เอฟ ใส่เสื้อสีส้มนะฮะ ทุ่มไม้กับ ตี ตีเจอตีนะตีส่งกลับ เหินฟ้าหมายเลขเจ็ด เหินฟ้ามองดู โดนตัดไปได้โดยทีมหมายเลขสาม เหินฟ้ากระชากหนีมาริมสนามลูกออกไปนะครับ กรรมการให้ทีม The Comedian ได้ทุ่มลูกเข้านะครับ ทุ่มให้กับอาร์ตอาร์ตพักด้วยพุงพุงโดนตัดออกไปสวนกับเสาลูกนี้เสายิงเอา ออกข้างไปนะครับนิดเดียว พีซีจะเตะจากประตูครับ ไว้กับแม็กกี้แม็กกี้จับบอลไว้ ส่งกับคิงคิงโดนเสาเข้ามาแย่งฟาวล์นะฮะเตะจากประตูครับ ลูกตั้ม ลูกตั้มลากขึ้นมาลากเลี้ยงเข้าไปกลางสนามส่งไปกับคิงคิงยิง ลูกนี้ ถ้าเป็นรักบี้ฟุตบอลจะได้สามคะแนนนะครับเตะข้างคานประตู ไว้ว่าไง ไว้ส่งให้ตีส่งติด คิงโยนออกไปให้กับพี่ตี เบียดอยู่นะครับโอ้โหดูจากรูปร่างแล้ว อันนี้เป็นการทารุณผู้เฒ่านะครับ โหนตั้งบอลไว้นะครับกรรมการบอกรอสัญญาณนกหวีดก่อนอย่าเพิ่งรีบ ลูกนี้สกัดออกมาได้นะครับ เดี๋ยวคอมเมดี้ได้ทุ่มโดยโหนโหนทุ่มไปคิงคิงส่งเข้ากลาง ไว้ส่งมาให้น้ำแข็งน้ำแข็งโยนมาให้ตีลูกออกไปข้างสนามเดี๋ยวคอมเมดี้จะได้ทุ่มเข้านะครับโดยลูกตั้ม ลูกตั้มทุ่มให้โหนโหนทุ่มบอลกลับไปเสาเข้ามาแย่งเสาเข้ามาแย่งลูกนี้ออกข้างนะครับ เอ เอฟ ได้ทุ่มเข้ามาให้กับน้ำแข็ง น้ำแข็งส่งยาวให้เป็นเบนเนตเจ็บบอลเข้าจะส่งเข้ากลางผู้สาสู้มาได้แย่งมาสกัดออกมาได้ตีนะครับตีส่งให้น้ำแข็งน้ำแข็งยกบอลหลบนิดนึง แล้วส่งให้กับเบนเบนเอฟเจ็ดลากบอลไปสวนกับเสาเสาเข้ากลางมาส่งเคลียร์ไปลูกนี้ยังมีคนอยู่ เบนยังได้บอลอยู่ ลากออกไปข้างนอกออกข้างไปครับ ลูกนี้ฉิวเฉียดอยู่หน้าประตูเขาอีกนิดเดียวนะฮะ กรรมการบอกเป็นลูกทุ่มครับ น้ำแข็ง เอ เอฟ เจ็ด นะครับหมายเลขสิบเจ็ดจะเป็นคนทุ่มบอลนะครับ ตอนนี้รอเบนอยู่นะฮะ ทุ่มไกลเข้ามาลูกนี้ฟาวนะทุ่มเสียนะฮะ กระดกกระดกขานะครับไม่ได้นะ เปลี่ยนทุ่มนะครับเป็นเดอะคอมเมเดี้ยนทุ่มแทน ทิ้งทุ่มให้อาร์ตครับอาร์ตเดอะคอมเมเดี้ยนลูกหนึ่ง โยนยาวมาให้กับพี่ตีตี ลูกนี้ออกหลังไปนะฮะ พอเรียกเสียงวีดวาได้เท่านั้น เตะจากประตูครับ ไบ ไบส่งให้กับน้ำแข็งน้ำแข็งเคาะออกมาไบวิ่งไล่ไป ยกขาสูงนิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะนิดหน่อยเต๋าเต๋าส่งให้ไบไบส่งให้ตีตีส่งให้เต๋าเต๋า น้ำแข็งจะวางนิดนึง โอ้โห ลูกที่สองครับเป็นประตูประตูต่อศูนย์ โดยการยิงของเบนหมายเลขหนึ่งเอฟเจ ในนาทีที่หกนะครับเขี่ยบอลปุ๊บยิงเลยนะฮะ สู้ไม่ได้อาศัยฉวยโอกาสนะครับตอนนี้คอมเมดี้ เสียหน้าประตูไปอย่างหวุดหวิด เบนนะครับ เบนเอาบอลวิ่งมาส่งมากลางสนามให้กับไบรท์ ไบรท์จับบอลยังมีที่ยิงแต่ยังได้อยู่ ไบรท์ส่งไบรท์กับเต๋าเต๋าส่งไบรท์กับตีตียิงตียิงโอ้ยอาร์ตสกัดออกมา ลูกนี้ออกไป เอ เอฟ ได้ทุ่มนะครับ เอ เอฟ ทุ่มไม้กับเบน เบนยกบอลให้กับตี ทิ้งแย่งไป ถูกเบนแย่งกลับมาเบนลากไปที่มุม เบนจะยิงนะครับลูกนี้ ถูกเบนออกนะครับเดี๋ยวคอมเมดี้ได้ทุ่ม แม็กกี้ส่งให้อาร์ต อาร์ตส่งให้อ้าวเต๋ายกขึ้นได้เต๋ายิง ทิ้งส่งยาวต่อเนื่องเข้ามาโดนข้างเดียวกันเอง มีอาการบาดเจ็บนะครับโดนบอล เฮ้ยเขาเปลี่ยนได้ทีละคน ขอเปลี่ยนตัวนะฮะ ทีม เอ เอฟ ทีม The Comedian เอาใครลงแทนนะ ครับ เต๋านะครับ เต๋าจะส่งบอลเข้านะโดยทีม เอ เอฟ นะครับ เป็นเอฟส่งมาทีมที่สองแล้ว สองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับเวลานาทีที่เก้าผ่านไป ทีม เอ เอฟ ขึ้นนำแล้วสมกับทีมที่วางอันดับสองอ้าวเสาแยกได้เสาโยกยิง อันเดสสกัดไว้เป็น โอ้โหลูกนี้ออกข้างไปนะครับคอมเมเดียนได้ทุ่ม อันเดสทุ่มมาให้กับอาร์ต อาร์ตจับไว้ส่งมาให้กับโหนโหนส่งคืนให้กับอันเดส อันเดสถูกปั๊มไว้โดยเบนนะฮะยังไปไม่ได้ส่งมากลางสนามให้กับหมายเลขสี่ลูกปั้ม ลูกปั้มสะดุดบอลล้มตีแยกไม่ได้ ตีติดกับอาร์ตสกัดไว้นะครับอาร์ตส่งให้กับโหนคอมเมเดียนหนึ่ง โหนส่งให้กับอาร์ตอาร์ตลากบอลขึ้นไป โอ้ลูกนี้ผู้สายเอฟเตะยาวขึ้นมาเสา ลูกหมูรับไว้นะครับ ลูกหมูโยนบอลขึ้นมาหน้าครับโหนมงเช็ดเข้าไป โหนฟ้าดักไว้ ลากขึ้นมาโหนฟ้าลากขึ้นมา ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ยิง เฉียดเสาออกไปนิดเดียวนะครับ ลูกนี้ทีม เอ เอฟ ได้เตะมุมนะครับ เป็นโยนเข้ามากลาง ออกข้างไปนะครับเดี๋ยวคอมเมเดียนจะได้ทุ่มบอลเข้าโดยอันเดส อันเดสทุ่มยาวไปกับลูกนี้เสียนะครับทุ่มแล้วยกขาหลังนะฮะ จะเปลี่ยนทุ่มนะครับโดย เอ เอฟ จะได้ทุ่มแทนนะครับ เอ เอฟ มีการเปลี่ยนตัวนะครับอ่าเดอะคอมเมเดียนนะครับเดอะคอมเมเดียน ส่งกับตีตีว่างแล้วตีจะยิงไหมตีไม่ยิงตีส่งคืนมาไบไบส่งไปกลางสนามน้ำแข็งน้ำแข็งยิงติดพิงโหนโหนจับบอลล็อกไว้ทีนึง ตีเข้ามาแย่งไม่ได้ตีดันลากไป โหนยังบี้ไว้ลูกออกนะครับ เอ เอฟ ได้ทุ่มนะครับเดี๋ยวนะครับ ทุ่มมาเต๋าพักบอลไว้โหนไปสกัดน้ำแข็งยิง โอ้โหลูกหมูสกัดออกทีมเดอะคอมเมเดี้เขาเปลี่ยนตัวนะครับเอาจุ๊บจิ๊บแล้วก็อุ้ยเข้ามาแทนนะครับ ขอเปลี่ยนอาร์ตออกมานะครับ อุ้ยหมายเลขสิบห้าลงมาแทนอาร์ตหมายเลขสิบหกของทีมเดอะคอมเมเดี้ยน เบนเอฟเจ็ดจะได้ทุ่มเข้ามา ทุ่มไปกับเต๋าเต๋ามงโอ้โหโดนเต๋าอุ้ยอุ้ยนะครับสกัดออกมาให้กับโหน โหนกับตีอีกแล้วโหนกับตีห้ามสวนนะครับโหนกับตี ไว้มาเสียบจากข้างหลังนะครับขอโทษขอโทษกันไป ไอ้โหนระวัง พยาบาลมา มันจะเจ็บหนักเพราะพวกหน่วยพยาบาลนี่แหละ กรรมการบอกพวกมันออกไปเกะกะไกลๆ ทีมคอมเมดี้นะครับจะได้เตะฟรีคิกจากกลางสนามกรรมการเป่าให้สัญญาณมีไรเหนียวเข้าไปโยนไปกับพี่ตีโอ้โห ผู้รักษาประตู เอ เอฟ ปัดออกมาข้างสนามนะครับเดอะคอมเมดี้จะได้ทุ่มตอนนี้เหลือเวลาอีกห้านาทีสุดท้ายสำหรับครึ่งแรกทุ่มยาวมาให้ลูกตั้ม ลูกตั้มให้คิง คิงม้วนออกไปให้กับอุ้ย อุ้ยโดนเคนแย่งไปเบนนะครับเบนแยกไปกับน้ำแข็งน้ำแข็งให้เบนเบนลากไปลูกนี้ออกข้าง ขอเปลี่ยนตัวนะครับเอาไบรท์ออกมาเอาตองเข้าไปนะครับ ไบรท์วิชิเวศออกมาพักนะครับตองนภัสหมายเลขสิบแปดลงแทน สียิง เฉียดไปนะครับ ซันนี่ขอเปลี่ยนตัวเอาตีออกมานะครับซันนี่เข้าแทน ซันนี่จาก เอ เอฟ เก้า เปลี่ยนแทนตี เอ เอฟ สี่ เต๋าจะเปิดจากมุมนะฮะลูกมุม ทีม เอ เอฟ จะได้โยน corner มาเปิดเข้ามาลูกเรียก ซันนี่ยิงนะครับน้ำแข็งส่งให้เบนเบนยิงโอ้โห เข้าอีกแล้วครับ เบนเบอร์เจ็ดทำประตูที่สองของตัวเองให้กับทีม เอ เอฟ ไปแล้ว เปลี่ยนผู้รักษาประตูครับเบนออกมาพักก่อนนะครับส่งบอส เอ เอฟ เจ็ดเข้าไปแทน ส่วนทีมเดอะคอมเมดี้ขอเปลี่ยนเอาครูตี หมายเลขสิบเก้าออกเอาท็อป ธนพลเดอะคอมเมดี้หมายเลขสิบลงแทน แล้วก็จุ๊บจิ๊บนะครับหมายเลขสิบสอง ยิงอีกแล้วเขี่ยปุ๊บยิงปั๊บอีกแล้ว ตอนนี้เวลาเหลืออีกประมาณสามนาทีนะครับ ไม่รู้ว่าเดอะคอมเมดี้จะตีไข่แตกในครึ่งแรกได้หรือไม่ ซันนี่ซันนี่ซันนี่ส่งใครวะ ซันนี่ตาบอดสีมองเห็นสีฟ้าเป็นสีส้ม ลูกหมู เดอะคอมเมดี้ เปิดเกมขึ้นมาส่งมาให้กับจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจับไม่ได้ลูกออกไปข้างสนามทีม เอ เอฟ นะครับโดยตองจะได้ทุ่มเข้า ลูกออกมาให้เหินฟ้าโดนเข้าไปลุมแย่งสองคนยังเอาตัวรอดออกมาได้โดยบอสหมายเลขเจ็ด เออบอสหมายเลขยี่สิบสองกางเกงยี่สิบสองเสื้อสิบสี่เป็นคนเชื่อใจไม่ได้ มันยิงใส่ป้ายทันที ฉวยโอกาสนะครับ เสื้อเบอร์สิบสี่กางเกงเบอร์ยี่สิบสองภาคไม่ถูก ไม่รู้จะดูท่อนบนหรือท่อนล่าง เปิดยาวมาผู้รักษาประตู เอ เอฟ ส่งลูกมาให้กับตอง เอ เอฟ สิบ ตองส่งให้กับเหินฟ้าหมายเลขเจ็ด เหินฟ้ารับบอลหลอกไว้ทีหนึ่ง ยิง ลูกตั้มหมายเลขสี่ ลูกตั้มยังไม่มีใครนะวนอยู่หนึ่งรอบ ส่งมาให้กับจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจับบอลไว้เปิดไปจะให้กับคิงไปไม่ถึง ยังไม่ถึงอีก บอสได้บอลขึ้นมาบอสกับเต๋าเต๋าจับบอลเต๋ายกมาให้บอสบอสบอสยิงไม่ถูก นอกจากยิงไม่โดนหัวจะทิ่มพื้น ขอติดขอเปลี่ยนเอาเต๋าออกมานะครับเอาคชาเข้าไป คชาหมายเลขสามเข้าไปแทนเต๋า หมายเลขยี่สิบสาม เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทียี่สิบวินาทีนะครับสำหรับการแข่งขันครึ่งแรก เอ เอฟ นำเดอะคอมเมดี้อยู่สามประตูต่อศูนย์ ทีมส่งอุ้ย อุ้ยส่งลูกตั้มลูกตั้มแต่งมาให้ท็อปท็อปแต่งบอลออกไป โดนแย่งไว้ได้ อันเดสโยนยาวไปหน้าโก ผู้รักษาประตู เอ เอฟ มีนะครับส่งมาให้กับเหินฟ้าเหินฟ้าจ่ายให้ซันนี่ ซันนี่ยังมองหาอยู่ซันนี่ส่งไป อันเดสสกัดออกไปนะครับ เอ เอฟ ได้ทุ่ม โดยซันนี่ คืนให้กับคชา ยกขาอีกแล้ว เดอะคอมเมเดียนได้ทุ่มแทน ทุ่มออกมา ครับเอาจุ๊บจิ๊บไม่ทันนะฮะออกไปก่อน ทุ่มแทนกันทำไมอีกครับ ขอเปลี่ยนตัวเอาอุ้ยออกนะครับเอานาย หมายเลขสิบสี่เข้าเป็น เป็นลักษณะ ไม่ให้ความสำคัญกับผลการแข่งขันแล้วนะเป็นพูดง่ายปลงนะฮะเริ่มปลง ซันนี่ซันนี่เลียว ออกด้านหลังไป ตองประกบไว้ลูกตั้มส่งมา ทิ้งทิ้งส่งมาให้กับจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บส่งให้ลูกตั้มลูกตั้มส่งไปให้อันเดสอันเดสจับบอลหนึ่งจังหวะส่งเข้ากลางมาทีลูกนี้ไม่ได้นะครับหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือกับทั้งสองทีม ทีม เอ เอฟ นำ The Comedian สามประตูต่อศูนย์ จากการทำประตูของเป็น เอ เอฟ เจ็ดเตียเพียงผู้เดียว เป็นไงครับ ผมมาไม่โดนเลยนะ ตอนนี้ เอสุรพันธ์มายังครับ